อืมพี่น้องมาเบิ่งอีกดู เหงาอีกแล้วค่ะเหงาอีกแล้ว นับบ่ถ้วนอีกแล้วบึดเดียว บ้านสาวเสื่อมน่ะพาพี่น้องมาเบิ่งแต่ละเทื่อเนี่ยเบิ่งแตะนอไม้นี่ล่ะบ้านนี่มีแตะนอไม้อ่อนสอนค่ะแม่นพันอีหยังหรือว่าปลูกที่ตรงใดคือจะมาเกิดได้เกิดดีเกิดตลอดตัดไปบางสองสามมือบางหันก็ไงอีกแล้วสูงอีกแล้วบ่ตัดกับบ่ได้บ่ทายก็อยากให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ
แน่นครับ
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับแสดงบ้าวดำครับ
โอ้ยมาเบิ้งน้ำสาวเสริมในมือเนี่ยมาเบิ้งอีกแน่มาเบิ้งอีกแน่
คุณ เห็นเลย
หลายกระดอกกระเดือกเกิดอีกแล้วมึงดูนี่ มึงดูนอนนี่เขาต้องว่าเอาเนาะนี่เนาะ
แมนครับ
หนึ่งปุ่นบัมลงไปเอานอนอันไหนไม่ได้นอนหนึ่ง สอง สามสี่ห้าอยู่ไหนอีก หกมือเนี่ยนอนนี่ยังบ่เอาดอกเนี่ย
ตุน
เจ็ด แต่ว่านอนนี่บ่ได้ตัดเด้อเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะไหวนะแม่เกินสาธุก็เพิ่นบอกว่าก่อนนี่จะมีนอคำนอคูนสั่นบัดนี้เสริมว่าพุ่นละเพิ่นสิง้าวไปฮอดพุ่นละบัดนี้ หลังคาบ้านเฮาก็ขึ้นหลังคาบ้านก็ไต้อันนี้ไปเลย นี่เด้เพิ่นว่าก่อคำก่อคูนพ่อว่าให้ตัดสันนอนี่นะออกมารูปทรงแปลกๆดิแต่นี่น้อยพี่น้องให้สิว่าแบบอีหยังก็เห็นบ่เนี่ยค่ะเป็นจังซี่ ที่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นมากราบอยู่เพิ่นจะเป็นเสียนเป็นเสียนเป็นเสียนขึ้นจังซี่เนาะค่ะบัดนี้เพิ่นยาวเป็นบ้องล่ะแต่นี่น้อยเพิ่นโค้งแล้วก็งามงามเด้อพี่น้องให้พี่น้องนึกเอาว่าคือหยังนะค่ะพุ่นน่ะแล้วก็อีกนอพุ่นเนาะเฮาก็สิได้ตัดคือเก่านั่นแหละเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาบ่เอาได้เอาไว้เอาพันเด้ต้องเป็นเอานอโดยตรงเนี่ย
พอดีเนาะที่มีงาม
ว้ายตายไปฟันนอนั่น มันก็พอดีเลยแหละต้นนี้นะ เบิ่งผู้ด่ามึงโดนนับบ่ทวนดอกเนี่ยก็ตัดมาน่ะ ตัดเท่าที่จะตัดตั้มได้สุดเนาะค่ะ อืม อืมอืม อืม อืมค่ะ เพราะว่ามันจะขึ้นกีบเนี่ยเถอะ
อืมนี่เอาเลย
อืมนี่โทษ
โอ้ยังไง
อืม มันแข็งหน่อย
กิ้งดี กิ้งแค่นี้กิ้งดี
มันแข็งหน่อย น้องใหม่ป้าเขาก็ต้องไปห้างแน่เพราะว่ามันก็อัน
อืม
เพิ่นอันสิหมดแล้วค่ะโอ้โหนะเห็นปะ
นี่งาม
น้องนี่ก็เอาได้ละ
นี่นอนหนึ่ง
กำลังงามซะนี่กอง
อืมนอนนี่
คุณน้อลุงสิไปเอาอยู่ดอก เพิ่นสิบ่มีหม่องออกละ อืมพี่น้องดู แต่ว่ารอบนี้ก็สิแสมซ่าแน่บ่เนี่ยนี่ไดเพิ่นบ่มีหม่องออกบ่นี่หรือสิอยู่ในพูนๆนี่บุเนี่ยเนาะบ่ได้เบิ่งโดน
จ้าเนี่ย
บ่ค่อยได้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็ออกมาดอกล่ะ ปัดตาใบเพิ่นไว้นี่ค่ะ กับอันแบบว่าเปลือกหอกเปลือกไข่เปลือกหอยเขาก็ใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเสริมบ่ค่อยเอามาใส่เด้งหลายเพราะว่าเขาอยู่นี่มดแดงไซมันหลาย อืม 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 นี่ก็พี่น้อง โอ้แต่ละนอสามโลขึ้นถึงสี่โลนะค่ะรุ่นเนี่ยได้มดเนี่ยไม่ได้ทิ้งเนี่ยค่ะตันดี นะเอาออกมาอีกเด้อ
ไป
พูดนะ หนึ่งสี่ โอ้ขนมสิตัดตัดนอหน่อยเด้อนี่เด้อ โอ้ น่ะเสียงกรอบแบบกรวบกรวบเลยพี่น้อง
เจ้าจะมีงามไหมวะ
อันนี้ออกแบบว่านั่นกะแต่ว่าปุ๋ยยังบ่ได้ใส่สิให้เธอเอาขี้งัวได้นะบัดนี้เธอมาใส่เนี่ยเพราะว่านอเพิ่นนี่
อืม
หรือว่ามันจะแบบว่า อันยังก็ เพิ่นแสนนั่นแน่เพิ่นก็เลยเห็นบ่เนี่ยเขาตัดสูงๆซะบ่ได้นั่นอย่างนี้ฟันออกเนี่ยเป็นปุ๋ยมาล้นเนี่ย เห็นบ่
ไป
เกียนออกนะพี่น้อง
นอนรูปอีกแล้วเหรอ
อืมเนี่ยเริ่มออกอีกแล้วอันนี้นะว่าสิตัดออกเนี่ยบ่ได้เอาออกหาเอาแหนงเพิ่นก้อนบ่
อ๋อเนี่ยบ่หาตัวมันจะปลุก
บ่
อืมไป
นี่เพิ่นก็อยากไปตัดซอยค่ะให้เราไปเอาให้ ตำก็หันได้บ่ละคอสุดท้ายนะ เออ เอาถามอีกนอนหนึ่งกันค่ะ พูดนะพี่น้องเบิ่งก่อนนี่ เต็มเลย กอนั่นอีกค่ะพูดนะ แต่ว่ายังบ่เอาปะเนี่ยเริ่มจากน้อยหน่อยเห็นได้ปะเนี่ยค่ะสิเริ่มเอาเลยปะเนี่ยพี่น้อง จากนอ
อืม
สี่หกนอมือนี่เนาะ
หกแล้วครับ
มือนี่ตัดหกเด้อค่ะจะไปเบิ่งนอไผ่เลี้ยงมาตื้มกันอีกกันพี่น้อง
ไป
ต้นอันนี้ไงเร็วเร็วนี่พี่น้องมันเป็นต้นบักขาเด้อต้นอันนี้ก็
จม
ต้นป้อยเนาะ
ปล่อย
นี่ว่าอะไรเนี่ย ลืม
นี่ น้องใหม่นะ
ใช่เพราะว่าอันนี้จะส่วนลายกับแขกไปไทยมาบางคนก็เอากระตัดให้เพิ่นอยู่เรื่อยเนาะเธอเนาะ ตอนมึงมีแตหักห้อยหักนี่พี่น้องเด้ งอเลี้ยง เพราะว่าเนาะก่อหลายก็บ่ออกเด้ น้องใหม่นี่เพิ่นบ่ได้ให้เอาไว้ก่อหลายเด้ ก่อเพิ่นให้หน่อยๆนึง อืมหมดเด็กตายได้หนึ่งบาท นี่มา
ปูเบิด
โอ้หมดไม่เป็นเปล่า
ไป
เอาไว้เผาดีกว่าดอก นี่พอกระเทิน เพราะว่าสิต้มน้ำปลาเด็กก็สิได้เผา เนาะ ไว้เผาไว้จะกินอันเคียนซุปดีกว่าอยากอยู่ อืม
อืม
ซีนอนกับซุปได้หลายเลยเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าบางเพิ่นนี่ก็เกียนเอาได้เด้อค่ะ อันนี้ซุมื้อนี้เนาะใหม่อันนี้เพิ่นก็ปลูกหลายอยู่เด้เพิ่นมีตลาดส่งเนาะคนซุมื้อนี้เพิ่นซื้อไปอันหยังก็เฮ็ดหน่อไม้ปีบค่ะ แม่ค้าเพิ่นจะมาซื้อแบบว่าไปไว้เลย ซีนอเนี่ยเอาไว้ซะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาแหนงไปเผาน้ำอยู่ นี่มาปอกอันนี้กันมันเนี่ยเถอะ
อืมสอนเนี่ยพูดนะ นอสมีงามที่เขียนว่า
อันนี้ก็ถือว่าบ่แม่นว่าน้อน้อยคักเด้เนี่ย เพิ่นอันนั้นละ ผู้ใดมีก่อนี่นะค่ะเนี่ย แกงน้อเดียวก็เต็มหม้อเด้อเนี่ยพี่น้องเด้อเต็มหม้อ ไม่ต้องไปอันอยากได้หลายนอก็เต็มหม้อเนี่ยบึดเดียว
หอมห้วยเลย
หอม เด้ได้หลายคือยัง ซ้ำๆกันกับหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะถือว่าบ่เนี่ย
แม่น
พูดนะ ดูขนาดไส้น้อยดิเนี่ยอันนี้ไส้มินิ ไส้มินิ พูดพี่น้องฟังเสียง
ปอกปอกปอกแม่นละติ
ปอกปอกให้ประเดี๋ยวอีกแล้วค่ะ เฮ็ดไปเมื่อละหน่อยก็ให้หลายแล้วก็เมื่อยหลายเด้พี่น้องเพราะว่าให้ประเดี๋ยวมันเมื่อยอยู่เด้ ยกมาแล้วก็มาเลือกมา ปรุง ก็สิได้ย้ำไว้คือเก่า อย่างเงี้ยนี่ให้กินน้ำไม่สมหลายเนาะ
สอนเด้
อืม นี่
พันธุ์นี่เป็นแต่ปลูก
ปลูกผู้ใดก็อยากปลูกพี่น้องเพิ่นยังขอพันธุ์มาหลายคืออย่างนี้ก็ลองไปซื้อเบิ่งเด้อค่ะร้านขายของร้านขายต้นซ้ำเสริมว่ามันกับนี้เนี่ยพี่น้อง ไปบอกเพิ่นว่าน้องไม่ลืมแรงวางสิรถน่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าบ่แม่นกิ่มสูงเด้อค่ะ ลืมแรงเนาะเพิ่นเพิ่นเอิ้นเพิ่นก็ตั้งซื้อมั้งสิเลยเด้เพิ่นเขียนแม่เฮาน่ะ ลืมแรง กิ่มสูงมันจะนอกเขียวๆค่ะแต่ว่ากอเพิ่นจะคือกันอยู่ กอคล้ายๆกัน ลืมแรงอันนี้ก็ออกเมื่อปีได้อยู่เนี่ยค่ะแต่ว่าต้องดูแลดีแน่
ใช้น้ำครับ
อัน ต้องดูแลแบบว่าเพิ่นดีๆแน่เพิ่นใส่สปริงเกอร์เนาะเพิ่นยุน้ำสวนเพิ่นน่ะ เพิ่นใส่สปริงเกอร์ค่ะ ก็ออกเมื่อปีคือกันต่อหนึ่งต่อหนึ่งต้องไปเบิ้งยุสวนเพิ่นอีหลีหรือว่า search เข้าไปเบิ้งรถใน YouTube กันหลายหลายแต่ละสวนก็เลยเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ด คนก็หันมาปลูกหน่อไม้หลายขึ้น ปลูกทดแทนเพราะว่าหน่อไม้ป่าก็เริ่มไปหมดละ เพิ่นจะเอาไว้ประมาณก่อหนึ่งกับซียูที่ สี่ลำเนาะว่ายังเก่ง
แม่น แล้วผมมาปลูกอยู่บ้านนั่นนะเพิ่นปลูกหน่อไม้หยังเนาะเป็นสวนบ่ไงเลย
หน่อไม้อันนี้ล่ะเนี่ยหน่อไม้เลี้ยงนี่ล่ะ มันปลูกง่ายเด้ ปลูกติดๆกันทั้งสันมีแต่หน่อไม้อันนี้เพราะว่าเพิ่นว่าเอาล้ำไปหลาย อันยังสี่ปลูกเพิ่นคนบ่ค่อยนิยมปลูกเป็นสวนไปไหนเด้หน่อไม้อันนี้เพราะว่าก่อมันหนักก่อมันหลาย เขาก็บ่ไปเอาน้ำเขาไปเดียวนะเขาลองตัดอันที่ว่ามันมีหากมาจากอันบ่
ให้ป้าวะ
บ่น้ำไม้เนี่ยก็น้ำไม้ไรนะมันจะเกิดบ่เท่าว่า
เกิด
เอามาปลูกไว้จะก่อนึงนะ
จะมีหากอะนะ
นั่นล่ะ น้ำไม้หวกอีกตั้งแต่เนาะเอามาปลูกไว้เห็นมีทุกน้ำไม้เลย อันละก่อสองก่อไปกะเพราะก่อเขาปลูกง่ายเขาก็ขยายไปอีกตัว อืมบอกกันเขาก็มาย้ำกันเถอะ
ซ้อมอีกบัดนี้เถอะซ้อม
ซ้อมติ้วออกแล้วเขาก็ฝากค่ะ เฮ็ดงามๆมันนะพี่น้อง น้ำไม่สมกับสีงาม เฮ็ดบ่งามกับกินได้คือกันมันกับบ่งาม แค่นั้นแหละเนาะค่ะกินได้คือกันหมดอยู่เฮ็ดจังไดก็ได้แต่ว่าเฮ็ดให้งามไปในขาวมันก็งาม นี่บองสิสดๆก็บ่ได้ทิ้งเด้อ่อนคืออย่างนี้ แค่มาเกี่ยมเขียวๆออกแล้วก็เป็นอันนึงอันเดียวกันละ พี่น้อง แต่งไว้ก่อนค่อยสิย้ำค่ะ
ซ้อมจะบึ้นครับ ซ้อม
พี่น้องว่างามปะ ซ้อมออกไปหมดเลยค่ะติ้วติ้วเลยนี่สีเขียวแนวเก่าออกก็บ่ต้องไม่ได้เสียดายหรอกค่ะ ปึ๊บดู งามปะ แกก็สวดไปอีก นี่จังสี่กับเฮ็ดหน่อไม้ถนอมเลยนะค่ะแต่ว่าให้พี่น้องนี่พาเนาะ
พา
พาจากซีจากหาก็ได้ค่ะเป็นสิ้น แล้วก็หนึ่งแบบดิบเลย หนึ่งกอกใส่ถุงอะค่ะ หรือว่าสิต้มก็สิอยู่อยู่พุ่นนี่เนาะคือเพิ่นเฮ็ดยุ่นภูเขาหั่นน่ะต้มเอา ลวกเอาเพิ่นเอิ้น ซ้อมเขียวๆนี่ออกนี่ค่ะ อันแม่นเฮาเฮ็ดถนอมไว้ก็ได้อยู่แต่ว่าเสริมก็สิบ่ถนอมไว้กินหลายนี่เพราะว่าเจ้าของมั่นใจอยู่ว่าอันอยู่นะเสริมเนี่ยมันมีน้ำของเนาะยำน้ำปังค้นเฮ็ดน้ำปังละเขาสามารถเอาน้ำเนี่ยกักน้ำไว้ให้กอไผ่กินนี่ได้อยู่ก็พอได้กินนะและอีกอย่างเจ้าของก็เฮ็ดช่องเฮ็ดหยังสิเราเสริมกับไปอันหยังก็ไปหาน้ำหมอกน้ำไม้อยู่ยามแรงก็เลย
น้อย
พอได้กินกันเลยบ่ได้ถนอมไว้จะกินหลายน้ำไม้ มีแต่พวกบ้องก็เฮ็ดไว้จ้ะอันหยังก็ เอาไว้สิแกงขายสิกะ เว้ากับเว้าซะพี่น้อง อัน ฮอดยามบ่มีมาดักเอซีมันก็ บ้องก็เอามันสิก็ได้ขายไปหมดก็บ่มี บ่ได้เฮ็ดให้กินขายค่ะมันยากเนาะอีกอย่างละกะอีกอย่างอันในหมู่บ้านกะร้านค้าหลายสิเสริมก็บ่อยากไปซื้อของมาเฮ็ดขายแต่ว่าถ้าจะเสริมเก็บเฮ็ดเก็บหยังได้หรือว่าเฮ็ดอีหยังได้ที่แบบบ่ได้ลงทุนหลายสิกะของที่ หายากแน่สิเสริมไปขายสิกะนั่นล่ะ ก็อยากขายอยู่ของก็ได้เมื่อหน้าก็ได้ข้าวโพดได้หยังมาแล้วก็ค่อยเฮ็ดของหวานไปขายเนาะพี่น้อง ของหวานนี่ขายดีเพราะว่ามันบ่มีคนพี่น้อง
อ๋อ ฝากไว้
มาย้ำบัดเนี่ยเถอะร่างอันนี้เห็นไหม
ฝากครับบัดนี้
มวนหลายพี่น้องฝากน้องใหม่สม ง่ายง่ายเลยค่ะผู้ลางคนเพิ่นก็เฮ็ดรีบๆงามๆพุ่นล่ะ แล้วแต่ผู้มักเส้นเพิ่นซ้ำใดแต่ว่าเฮ็ดซ้ำได้เป็นเส้นออกมาอ่อนเมิดพี่น้อง
ได้ช่วยเลยติ
ถือเกลือไปแล้วอ่อน น้อยหลายเส้นละบ่มากบัดนี้ก็สิได้เป็นตอนน้องใหม่ยิ่งเฮ็ดไว้กินเองจังซี่นี่แห้งใหญ่เด้เนี่ยค่ะ อันนี้เฮ็ดไว้กินค่ะพี่น้อง แล้วเสริมจะเฮ็ดขวดไว้กินพร้อมเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็มักกินเด้ส่วนขายพี่น้องกะเป็นหน่อไม้ไผ่ป่ากะแยกไว้ตั้งหากค่ะอันนั้นจะเอาเข้าไปไว้น้ำไอ้หมองบ้าน น้ำพีโลเกตค่ะ อันนี้เขาก็เฮ็ดไว้นะบางเทื่อก็ใส่กระปุกบางเทื่อก็ใส่ขวดบางเทื่อก็ใส่ขวดอันที่ว่าเขากินน้ำเปล่าไปนี้เนาะพวกนี้ไม่ได้ขายเด้ใส่ขวดยังก็ได้ ขวดโค้กขวดน้ำนี่อย่างที่เขากินนั่นแหละพี่น้องเขาก็ใส่ได้ด้วยใส่กระปุกได้กะ
ใส่กระปุกไว้
ได้อยู่เขากินดู ปีนั้นน้องไม่หลายนะโอ้พี่น้อง น้องไม่ป้าได้หลายๆนะเสริมไปเอากับนายหูดำเห็นปะที่กระสอบหากระสอบปีเล็กๆที่เขาเห็นยูทูบนั่นเนาะ
แม่น
เฮ็ดจนเมิดขวดใส่พี่น้องฮอดยามมันนั่นจนเมิดขวดใส่จนได้ใส่ถังไว้ ถังซื้อมาหน่วยละร้อยเต็มอัดเต็มอัด ว่ามันแท้ดีเด้อค่ะเฮ็ดใส่ถังก็ได้อยู่พี่น้องซื้อถุงมือนะ พี่น้องซื้อถุงมือน่ะนะมาใส่ไว้น่ะก็ซ้ำใส่ขวดเลยดิ
มัดไว้
กลุ่มปีอยู่คือเก้ามัดไว้น่ะ นี่ดิ ปวดมันตอนนั้นไม่สมสะสมเฮ็ดกินเฮ็ดโคโรเคเลงามๆด้วย ท่านเอานี่หลายมันอันรีบโพดสะสมว่า เห็นบ้าง เหงาอีกแล้วก็รวยสวยปานเส้นหุ้ง น้ำใหม่อ่อนมันมืออีหลีที่น้ำใหม่อ่อน สางเอาสางเอา ผู้ลังคนกับเฮ็ดต้อนสันๆค่ะ ต้อนสันๆต้อนจอดและแจ๊ะ เป็นน้ำใหม่สมได้มดคือกันมดสันยาวก็ได้ ทุกมื้อนี้น้ำใหม่หลายขึ้นแล้วล่ะน้ำใหม่น้ำหัวน้ำสวนเขาน่ะ แม้กระทั่งยุคประเทศเกาหลีน่ะเพิ่นยังเฮ็ดเลยน้ำใหม่สมน่ะเนาะหรือว่าปะ
แม่น
น้ำใหม่ประเทศเกาหลีน่ะเอาง่าย
เป็นแต่น้อยใหญ่เนาะ
บ่อยู่ก่อจักเม็ดนี่มัน
เรื่องนอกคือบ่
มาทางโจโลเจกๆยศเดินเพีย เบิ่งในคลิปดอกว่า แล้วก็เป็นตาอ้อนเป็นตาอ้อนเพิ่นปอกออกมันเป็นป้องเป็นป้องบางๆนอโจทย์เพิ่นก็ยังเอามาเฮ็ดน้ำใหม่สมเนาะเถอะเนาะ
แม่น ยายนั่นว่าเห็นทำไมโจรรถซั่น
อืม น้อยใหญ่อีหลีนี่ล่ะก็เป็นแต่เฮ็ดหยำง่ายอยู่บ่แม่นน้อยน้อยๆหั่น ก็แม่นน้อยน้อยๆหั่นดูปอกกะ พาเครื่องพาเครื่องแซ่เป็นน้อรถก็เป็นน้องใหม่สมคือเก่า นี่
อืมนอหนึ่งนอหนึ่ง
อืม ดู น้ำใหม่สม น้ำใหม่เลี้ยงน้ำใหม่ป้าน้ำใหม่อย่างเฮ็ดได้หมดแซ่บหมด
อืมนอหนึ่งได้หลายละ
ดูเข่งงามงาม แห้งมากอยู่ทั้งเสีย
ปอบปอบปอบไม่หรอก
ย้ำบักอันนี้กับบ่คือกันค่ะย้ำบักหุ้งสั้น ย้ำน้องไม่สมกับย้ำบ่คือกันผู้ลางคนกับย้ำท้ายก้อนผู้ลางคนกับย้ำปลายก้อนเนาะค่ะ ต่างกันอยู่
ฉันมักย้ำไปแหละ
อืม เพราะว่ากกมันแน่นเลยมันบ้าล่ะ
มาฟานได้โกกไปมันนี่สวดสวดสวดไป
อืม มันปลายมันดีเนี่ย อืม น้องไม่นะเธอน่าเสียดายนะตายเมื่อคืนก่อนเนาะ
กินก่อน
ปีนี้งามนะ
เอานี่เราไปปลูกปะนี่ เดี๋ยวนี่ไปปลูก
เมนอยู่ดอก สิได้โฮมงามอีกเด้น่ะ
เดี๋ยวนี่ไปปลูกเลยปะนี่
อืม เฮ็ดต่อให้เราเนี่ยเฮ้ยไปแล้วไป
ไปละสองอันละติดละ
ลงมาใหม่อันนี้ ลงมาเมียดอันนี้อีกละ
ปลูกจิ้มหนอง
อืมไปน้องดู มือนี่ก็ได้เต็มเลยค่ะ เต็มกระตาเลยโอ้เต็มกระมังเลยเนี่ย
เยี่ยมกันละมั้ง
อืม พูดน่ะ เต็มละ งามงามเบิ่งเนี่ยมาเบิ่งตอนนั้นนี่ พูดน่ะ อ่อนกับอ่อนพี่น้องยังไม่ถือเกลือกับยังอ่อนละค่ะเพราะอยากสาวเป็นลายเป็นจะกรอบปวดเนาะค่ะเวลาถือเกลือไปแล้วมันก็จะอ่อน นี่ละค่ะน้องใหม่สาวเสริมมือนี่อีกค่ะเนี่ยไม่ได้ตัดตะนอนนี่แหละ <laughs> ก่อข้ามก่อคูนพอแล้วว่าไม่ให้ตัดเนาะค่ะเดี๋ยวเราเพิ่นสิยาวไปบุญละบัดเนี่ยห้อย อันนี้ค่อยสิได้ตัดเนาะค่ะจังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
เบ้าสวัสดีครับ
พระเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ